เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ อาหารคือหนึ่งในโลก ข้าวเปลือกเป็นทรัพย์แท้ ตามคำตรัสของพระพุทธเจ้า และพ่อครูก็พาลูกๆทำกสิกรรมไร้สารพิษ
ก็ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย
ชุมชนสาลีอโศกมีพื้นที่กว้างใหญ่ และหลากหลายสถานที่ เมื่อเทียบกับคนในชุมชนแล้ว ความใหญ่และเยอะ ยิ่งทำให้ชาวชุมชนสาลีอโศกต้องเพียรพยายามให้มาก ดังนั้น การทำกสิกรรมของชาวชุมชน จุดสำคัญและเป็นหัวใจหลัก ที่ทำให้งานพัฒนาไปได้ด้วยขบวนการกลุ่ม แม้ผู้สูงวัยอายุ 60 ขึ้นไป ก็มีส่วนร่วมงานกสิกรรม ไม่ว่าจะปลูกผัก ทำนา การกำจัดวัชพืช มีบทบาทซึ่งต่างจากสมัยก่อนที่ผู้สูงวัย อยู่แต่ในโรงครัว ช่วยฐานงานครัวอย่างเดียว คนในชุมชนมีส่วนร่วมกัน ทำให้เกิดความเป็นครอบครัว ที่แน่นแฟ้น มีความเป็นพี่ เป็นน้อง เป็นญาติ กันมากขึ้น มีความเห็นอกเห็นใจกัน มากกว่าเพ่งโทษถือสากัน ผลงานที่ออกมา เกิดจากจิตวิญญาณที่ได้พัฒนาขัดเกลา เพราะได้เกิดญาณปัญญา จากการได้รับฟังธรรมะจากพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ท่านสมณะ ท่านสิกขมาศ แล้วนำมาปฏิบัติในขณะทำงาน ยิ่งสถานการณ์โควิด-19 ทำให้ได้มีการสัมผัสสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้น ยิ่งเห็นการพัฒนา ทั้งด้านรูปธรรมคือ กสิกรรมไร้สารพิษ ที่สามารถพึ่งตนได้ และด้านจิตวิญญาณที่เกิดความสงบนิ่งอบอุ่น แต่กลับเคลื่อนตัวได้เร็วในด้านรูปธรรม ดังนั้นในระยะช่วง1 ปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นปีทองแห่งยุคกสิกรรมไร้สารพิษจริงๆ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
มาเถิดมาอย่าช้าอยู่ไหนรีบมาคว้ามีดพระและจอบเสียม มาปลูกยำทำเนียมเตรียมไถไรนาป่าสวนมวลพืชพันธุ์ มาสร้างคนร่วมกันรังสรรค์บ้านเมืองประเทืองประทีปไทย เมื่อเกิดมาเป็นคน ทุกชีพชนฝันไฟ สูงสุดจริงยิ่งใหญ่ต่างไขว่ต่างคว้าทุกทนฝันฝ่าเพื่อจะพาชีวิตดี หากใครเชื่อกรรม สมรรถธรรมเต็มที่ ขยันสร้างสรรค์แล้วปลีย่อมมีคุณแท้ทั้งเป็นทรัพย์แก่ผู้แผ่บุญหนุนโลก